สำหรับคอบอลที่กำลังจะเปิดเบอร์ใหม่ของ AIS มาสมัคร สอง แพ็กเกจนี้ แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท กับแพ็กเกจเน็ต Max Speed เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคุณต้องการได้สิทธิ์ดูบอลฟรี สาม เดือนติดไปด้วย ของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ให้คุณเปลี่ยนมาใช้รหัสสมัครตามนี้แทนนะครับ ตัวแรก แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ให้เปลี่ยนมาใช้รหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สี่ห้าศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก พอสมัครเน็ตเสร็จก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สี่หนึ่งเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี สาม เดือน อีกตัวหนึ่งก็คือแพ็กเกจเน็ต Max Speed เดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดือนนี้ให้คุณเปลี่ยนมาใช้รหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สามเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วพอคุณสมัครเน็ตเสร็จก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สามหนึ่งเก้าเก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรี สาม เดือนเหมือนกันด้วย ย้ำนะครับ สอง โปรนี้เป็นโปรของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ มันต้องเป็นเบอร์ใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันถึงจะสมัครได้ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมคุณสามารถกดดูคลิปเต็มจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือคนจะกดดูจากในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปวางไว้ให้ด้วยครับ